4 วิธีดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อมีอาการปวดเมื่อย เมื่อคุณนั่งทำงานในสำนักงาน นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เคยไหมครับปวดคอบ่าไหล่หลัง ต่อไปนี้คือวิธีดูแลตัวเองเมื่อมีอาการปวดเมื่อย 1. ยืดกล้ามเนื้อเป็นระยะ 10-15 นาทีครั้ง การยืดกล้ามเนื้อช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด และลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะหลังการนั่งทำงานนานๆ หรือหลังออกกำลังกาย ควรยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอไหล่หลังและขา เพื่อป้องกันอาการปวดไม่สะสม 2. ทาครีมแก้ปวด ครีมหรือเจลแก้ปวดที่มีส่วนผสมของเมนทอลหรือสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้อย่างรวดเร็ว โดยการทาและนวดเบาๆจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และลดการอักเสบ 3. ปรับพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ควรจัดท่านั่งทำงานให้เหมาะสม เก้าอี้ควรมีพนักพิงที่รองรับหลัง และจอคอมพิวเตอร์อยู่ในระดับสายตา เพื่อลดการเกร็งกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ควรลุกเดินหรือเปลี่ยนท่าทางทุก1 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการปวดเมื่อยเรื้อรัง 4. รับประทานสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย สมุนไพรเช่นเถาวัลย์เปรียงมีสรรพคุณ ช่วยลดการอักเสบและบำรุงเส้นเอ็น สามารถนำมาต้มดื่มหรือรับประทานในรูปแบบแคปซูล แต่ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้เพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติเพิ่มเติม เช่นการใช้สเปรย์อโรมาที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยจากพืช เช่นเถาโคคลานไพลเถาวัลย์เปรียง ซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และลดความตึงเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าสนใจอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ เรามีคำแนะนำดีๆรอคุณอยู่ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอ